สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะสำหรับรอบที่ผ่านมานะคะ เมื่อวันที่ 6 นะคะที่ผ่านมานะคะ ก็แนวทางนะคะ ก็เข้าตัวรูดไม่เข้าเนาะตัวรูดไม่เข้านะคะ เข้าตัวเด่นนะคะ0ไม่เข้านะคะแอดบอกแล้วว่า 9 จะมาทางสปป.ลาวมาจริง ๆ นะคะ พี่น้อง FC มาจริง ๆ แต่ตัวเจาะให้ 98 94 นะคะ มา 97 นะคะ พี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นก็ตามคำนวณก็เข้าอยู่นะคะสำหรับชุด 6 ตัวล่างทางสปป.ลาวนะคะ 2 ตัวออก1 2 4 นะคะ 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 4 ตัวออก 3 1 นะคะ บางเว็บบางพื้นที่นะคะ บางพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ997 ก็จะเป็นทางสปป.ลาวนะคะ บางที่ก็เอา 73 นะคะ ก็แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าพื้นที่ไหนเอา 4 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวหรือว่า 6 ตัวนะคะ พี่น้องแอดก็ทำไปตามสูตรนะคะ 2 ตัวบนออก 2 4 นะคะ เพราะฉะนั้นของเราอันนี้เข้าทางสปป.ลาว 9 นะคะ ตัวเจาะเราไม่เข้านะคะ 31 นะคะ 31 ไม่มีนะคะ 24 เข้าตัวเจาะนะคะ ตัวกลับนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ของวันที่ 8 นะคะ ยินดีกับพี่น้อง FC ด้วยนะคะ เราลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แนวทางทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมเพื่อความลุ้นนะคะ ชมเพื่อความเชียร์นะคะ ไปดูเลขในตารางกันเลยนะคะ มี 5 6 3 4 7 1 นะคะ จับวินในตารางนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ตัวเด่นที่แอดจับมานะคะ ตัวเด่นๆเลยนะคะ ก็มี6นะคะ 6 7 1นะคะ คาดเดาว่านะคะ1อาจจะไปทางสปป.ลาวนะคะ ชุด6ตัวเนาะ คาดเดานะคะ เหมือนรอบที่ผ่านมานะคะ วิ่งรูด6นะคะ มาดูนะคะ ตัวเจาะ61นะคะ 63 64นะคะ 67ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แอด ก็นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ 74 71 73 74 78นะคะสำหรับชุดเด่น7นะคะ3ตัว 5 6 3 4 6 1นะคะ สำหรับชุดกันนะคะแอดให้กันไปที่1นะคะพี่น้อง FC อาจจะมาเบิ้ลนะคะอาจจะมาเบิ้ลด้วยนะคะสำหรับ วันที่8นะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ อาจจะมีเบิ้ลนะคะ แต่ว่าแอดก็จับไม่ถูกนะคะ ไม่รู้จะมาเบิ้ลตัวไหนเนาะ เด่น กันไปที่1ก็มี1 4 1 8นะคะ ให้กัน2คู่นะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ3ตัวก็ตรงโต๊ดนะคะ6กลับนะคะ ย้ำนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มาดูตัวที่แอดฟันให้นะคะ3ตัวแอดชอบ563นะคะ563ตัวเด่นตัวฟันนะคะ61 63 61 63 67นี่ก็ชอบอยู่นะคู่เด่นนะคะคู่เด่น74 78นะคะชุดกันกัน1นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะที่แอดคิดคำนวณมาได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ